มาดูคำอธิบายของ Welch-Riley Model นะครับ ว่าตัวแปรแต่ละตัวเขาสื่อความหมายอะไร ตัว พี ไอ เนี่ยก็คือความน่าจะเป็นในการติดเชื้อนะครับ ซึ่งคือสัดส่วนนะครับ ของจำนวนเคสที่มีการติดเชื้อนะครับ เทียบกับจำนวนของอผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับนี่นะเมื่อเมื่อคลิปก่อนๆพูดไปแล้วนะครับ ratio เนาะอัตราส่วนของอะไรเทียบกับอะไรเนี่ยให้ให้หาตัวนี้ ratio of something เนาะ to something เนาะนี่นะครับ นี่ก็เป็นอัตราส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ เทียบกับจำนวนผู้เสี่ยงรับเชื้อทั้งหมดนะครับ เช่นถ้าในห้องมีคนเสี่ยงรับเชื้อ สิบ คน แล้วมีคนติดเชื้อ สอง คนอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะคำนวณป๊อปตัวนี้ออกมาได้ ศูนย์จุดสอง อะไรเงี้ยนะครับตัว I นะครับก็คือจำนวนของคนแพร่เชื้อนั่นแหละนะ คนติดเชื้อคนแพร่เชื้อนะครับ ไอ้นี้คือต้นทางอ่ะตัว I นี่นะครับ มีคนเตรียมมีคนเป็นแล้วก็พร้อมจะแพร่เชื้อให้คนอื่นกี่คนคือตัว I P นี่คืออัตราการถ่ายเทอากาศของปอดอัตราการหายใจของปอดของคนหนึ่งคนนะครับ Q นี่เป็นอัตราการสร้าง quanta นะครับ ต่อคนแพร่เชื้อหนึ่งคนนะครับ T นี่คือ exposure time นะครับ เวลาเป็น exposure time interval ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนั่นแหละนะครับ แล้วก็ Q ก็คืออัตราการถ่ายเทอากาศของห้องนะครับ ด้วยอากาศสะอาด Q ในที่นี้เนี่ยก็จะเป็น outdoor air เนาะบวกกับอากาศที่ถูกฟอกมาแล้วนะครับ ก็เป็นเรียกว่าทั้งหมดนั้นก็เป็นอากาศสะอาดนะครับหมอโมเดลนี้เนี่ยให้สมมุติว่าเป็น well mixed condition นะครับ ก็คือคิดว่าอากาศในห้องเนี่ยมันคลุกเคล้าทั่วถึงกันหมดนะครับ ทุกตำแหน่งในห้องเนี่ยมีความเข้มข้นของเชื้อโรคเท่ากันหมดเนาะซึ่งเอาจริงๆมันไม่ใช่ถูกไหมคือเราก็รู้ทั้งรู้แหละว่าอะไรอะความเข้มข้นของเชื้อโรคที่อยู่ใกล้คนปล่อยมันก็คงสูงกว่าแหละแต่ว่าอันนี้เขาก็คือเหมือนกับสมมุติว่าห้องเป็น well mix นะครับ แล้วก็เขาจะทำนายเป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับ ที่แสดงถึงอัตราการแสดงถึงความน่าจะเป็นในการติดเชื้อนะครับ ของทั้งห้องเลยทั้งทั้งทั้งปริมาตรของห้องเลยทั้ง space เลยนะครับเนาะก็เนื่องจากพอสมมุติแล้วว่าห้องมันเป็น well mix อะเพราะฉะนั้นค่าความน่าจะเป็นในการติดเชื้อมันก็คือเป็นเลขเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนของห้องนะครับ ดังนั้นมันก็เลยละทิ้งนะครับ ignore นะละทิ้งความแปรผันของความเข้มข้นของเชื้อโรค ใน ใน space นะครับ ทั้งในแง่ของ ทั้งในแง่ของ spatial กับ temporal นะครับ ทั้งในแง่ของตำแหน่งเนาะหรือ space นะครับ แล้วก็ทั้งในแง่ของเวลาหรือว่า time นะครับ temporal หมายถึง time เนาะ เนาะเพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยแหละครับ เหมือนกับสมมุติว่า ทั้งห้องอ่ะเป็น well mix ใช่ไหม อ้าวเลยเบี้ยวเลยเอาใหม่ ทั้งห้องเป็น well mix ใช่ไหมครับ มีคนแพร่เชื้ออยู่นี่ จริง ๆ ความเข้มข้นของเชื้อโรคมันควรจะกองอยู่ใกล้ๆ คนคนนี้ใช่ไหม แล้วตรงอื่นเนี่ย มันก็คงเจือจางออกไปตามระยะทางที่มันอยู่ไกลออกไป เนาะ แต่ว่า well mix model บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบนี้เนาะ well mix model ถือว่า ทุกตำแหน่งในห้องอ่ะเข้มข้นเท่ากันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยละเรื่อง ตำแหน่งในห้องกับเวลาที่เปลี่ยนไปเนาะว่ายังไงซะทุกตำแหน่งในในห้องนี้จะให้เท่ากันหมดนะครับ ให้ความเข้มข้นเชื้อโรคเท่ากันหมด